สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะทำข้าวเหนียวหน้ากุ้งนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มต้นด้วยการมูนข้าวเหนียวก่อนเลย วันนี้เราจะใช้ข้าวเหนียว 300 กรัมนะคะ ก็มูนเสร็จแล้วก็จะทานได้ประมาณสัก 5-6 คนนะ เสร็จเราก็เอามาล้างค่ะ สัก 2-3 รอบนะคะ แล้วก็สะเด็ดน้ำให้ ออกให้หมดนะคะ เราใช้หม้อหุงข้าวของ Electrolux นะคะ เขามีฟังก์ชันหุงข้าวเหนียวด้วย เราก็เอาข้าวที่เราสะเด็ดน้ำไว้แล้วเนี่ยนะคะ เทใส่ลงไปในหม้อเลย เราจะใช้อัตราส่วนในน้ำนะคะ ในการหุงข้าวเหนียว 1:1 นะคะ อันนี้เราใส่ข้าวเหนียวไป 300 กรัมใช่ไหมคะ เราก็จะใส่น้ำไป 300 ml นะ 300 ml ก็คือ 300 กรัมเท่ากัน อันนี้ก็ 250 แล้วนะ นี่อีก 50 กรัม เสร็จแล้วก็เกลี่ยเกลี่ยให้ แล้วก็ตั้งโปรแกรมได้เลยค่ะ เสียบปลั๊กตั้งโปรแกรมได้เลย ก็เลือกเมนูนะคะ ไปที่ข้าวเหนียวนะคะ นี่ แล้วก็กดคุกได้เลยค่ะ เครื่องก็จะเริ่มทำงานแล้วนะคะ เราก็จับเวลาไปสัก 20 นาที แล้วเราก็มากลับข้าวเหนียวนะ เราตั้งเวลาไว้ 20 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้าวก่อนนะ โปรแกรมมันยังไม่เสร็จหรอก เดี๋ยวเรามากลับข้าว มันจะได้สุกทั่วถึงกันนะคะ ทีนี้เราก็ปล่อยหุงยาวเลยนะจนโปรแกรมเขาดับเองเลยนะคะ โอเค พอข้าวเหนียวจะสุกนะคะเครื่องหม้อหุงข้าวก็จะโชว์เวลานะว่าเหลืออีก4 นาที เดี๋ยวเรามาเตรียมน้ำกะทิเอาไว้มูนกันค่ะ เราจะใช้กะทิกล่องนะคะ เดี๋ยวสูตรเราลงไว้ให้ใต้คลิปนะ น้ำตาลทรายค่ะ เกลือป่นค่ะ แล้วก็น้ำมันพืชนะคะ 2 ช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วเอามากวนค่ะ ใช้ไฟกลางๆนะคะไม่ต้องให้กะทิแตกมันเอาพอน้ำตาลละลายค่ะ พอน้ำตาลละลายหมดนะคะก็ปิดไฟเลยค่ะ ข้าวเหนียวเราก็สุกพอดีเลยนะ นี่ ไม่มีเศษน้ำตาลแล้วนะ ข้าวเหนียวเราสุกพอดีนะคะก็ ตอนนี้ถอดปลั๊กได้เลยนะคะ นี่เห็นไหม แล้วเราก็เอา น้ำกะทิที่ร้อนๆอยู่นะคะ เทลงไปในหม้อเลยค่ะ ก็ คนให้ ข้าวเหนียวเราโดนน้ำกะทิให้ทั่วนะ ค่อยๆคนนะคะเดี๋ยวข้าวเหนียวแตก เสร็จแล้วก็เราจะพักไว้ในหม้อหุงข้าวแบบนี้ 15 นาทีแล้วเดี๋ยวมากลับข้าวเหนียวนะคะ ปิดทิ้งปิดพักไว้ค่ะ ไม่ต้องเสียบปลั๊กแล้วนะถอดปลั๊กออกเลยค่ะ จับเวลาไว้ 15 นาทีนะคะ เดี๋ยวมากลับข้าวเหนียวค่ะ ครบ 15 นาทีแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามากลับข้าวเหนียวกันนะคะ ชัดไหม กลับสิจ๊ะ โอเค เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวพักไว้อีก 15 นาทีแล้วก็ เอาออกมาพักไว้ให้เย็นแล้วก็ทานได้เลยนะคะ นี่นะคะครบเวลารอบที่2แล้วนะคะ เราก็จะตักออกมาใส่ชามไว้ ให้เย็นนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลย หกอีกค่ะ นี่ค่ะข้าวเหนียวมูนของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปทำหน้ากุ้งกันต่อเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำหน้ากุ้งกินกับข้าวเหนียวมูนกันนะคะ เราจะใช้กุ้งต้มนะคะ มันจะได้ ผัดง่ายๆหน่อย แล้วก็มะพร้าวอบแห้ง เพราะว่าไม่มีมะพร้าวขูดสดนะ สามเกลอนะคะ แล้วก็ใบมะกรูด เห็นไหมเอ่ย นี่ใบมะกรูดซอย หอมแดงอีกหนึ่งหัว เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย เราก็จะตำกุ้งก่อนนะ เอาไปลวกให้สุก ตำให้มัน เสร็จแล้วก็ใส่สามเกลอลงไปตำเลยค่ะ ใส่มะพร้าวลงไปด้วยหน่อยนึง ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปผัดกัน เตรียมเครื่องเสร็จแล้วก็มาผัดกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ ประมาณสัก 4-5 ช้อนโต๊ะ เดี๋ยวเราเจียวหอมให้นิ่มก่อนนะคะ พอหอมเรานิ่มแล้วเราก็จะใส่กุ้งที่เราตำไว้กับสามเกลอลงไปเลยค่ะ เสร็จเราก็ใส่มะพร้าวลงไปเลยนะคะ เพราะกุ้งเราต้มสุกแล้ว ทีนี้เราก็ผัดให้ กุ้งกับมะพร้าวนี่เข้ากันเลย เดี๋ยวเราจะปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ ใส่ไปก่อน2 ช้อนโต๊ะ ถ้าเรารู้สึกว่ามันแห้งเกินไปนะคะ มันยังไม่ฉ่ำนะ เติมน้ำมันลงไปค่ะ เติมไปทีละนิดนะ เสร็จแล้วเราก็ชิมรสดูนะคะว่าชอบไหม ถ้าชอบก็ ใส่สี กับใบมะกรูดลงไปเลยค่ะ เราใช้สีทำขนมนะ เอาไฟลงเลยนะคะ แล้วก็ คนให้เข้ากัน ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ หน้ากุ้งของเรา ปิดไฟเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้ากุ้งของเราเอาไว้กินกับข้าวเหนียวมูนนะคะ ประกอบร่างแล้วเราก็จะได้แบบนี้นะคะข้าวเหนียวมูนหน้ากุ้งของเรา สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ